ละครั้งหนึ่งนานมาแล้วจำไม่ได้ว่านานแค่ไหน มีหลวงจีนรูปหนึ่งอาศัยอยู่ในวัดคนเดียวบนภูเขา วันหนึ่งมีชายพเนจรหลงทางผ่านมา จึงขอมาอาศัยอยู่ในวัดด้วยกับหลวงจีน โดยจะขอตอบแทนด้วยการตัดฟืนให้ วันรุ่งขึ้นชายคนนั้นตื่นแต่เช้า ตั้งใจตัดฟืนอย่างขยันขันแข็ง พอตกเย็นนับกองฟืนที่ตัดได้วันแรกถึง สองร้อยห้าสิบ ท่อน เขายิ้มอย่างภูมิใจและมั่นใจว่าในวันพรุ่งนี้จะตัดฟืนได้มากกว่าเดิมแน่นอน วันรุ่งขึ้นเขาลุกขึ้นมาทำงานแต่เช้าเช่นเดิม และตั้งใจตัดฟืนอย่างขยันขันแข็งเหมือนเดิม พอตกเย็นนับกองฟืนที่ตัดได้วันที่สองได้สองร้อยท่อน เขาถอนหายใจเบาๆและคิดว่าสาเหตุที่ตัดฟืนได้น้อยกว่าวันแรก อาจเป็นเพราะความอ่อนล้าจากเมื่อวานนั่นเอง เช้าวันที่สามเขาตื่นแต่เช้าเหมือนเดิม ตั้งใจตัดฟืนอย่างขยันขันแข็งเหมือนเดิม ตกเย็นนับจำนวนกองฟืนที่ตัดกลับได้เพียงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบท่อน และวันต่อๆมาแม้ว่าเขาจะตั้งใจตื่นเช้าขนาดไหน เขาจะขยันขันแข็งเพียงใด แต่ก็ตัดฟืนได้น้อยลงเรื่อยๆ จนกระทั่งวันหนึ่งเขาตัดฟืนได้แค่ห้าสิบท่อนเท่านั้น ชายพเนจรทรุดตัวลงอย่างอ่อนล้า และเดินไปบอกกับหลวงจีนว่าจะขอเปลี่ยนไปทำหน้าที่อื่นแทนแล้ว หลวงจีนไม่พูดอะไร เดินไปที่ลานตัดฟืน เมื่อพิจารณาดูอย่างถี่ถ้วน จึงถามชายพเนจรนั้นว่า โยม ขวานที่เจ้าใช้ตัดฟืนน่ะ ลับครั้งสุดท้ายนานแล้วหรือยัง คำถามของหลวงจีนประโยคนี้ทำให้มาดามนึกถึงคำพูดของอับราฮัมลินคอล์นถ้าข้าพเจ้ามีเวลา แปด ชั่วโมงในการตัดต้นไม้ ข้าพเจ้าจะใช้เวลา หก ชั่วโมงในการลับขวาน เพื่อนๆว่าจริงไหมคะ?